กิจกรรม หลอดร้อยเชือก
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูมีกิจกรรมมาให้แล้วนะคะ กิจกรรม หลอดร้อยเชือก คุณครูก็จะมีเชือกนะคะ แล้วก็มีหลอดหลากสีเลย เรามาเรียนรู้เรื่องสีด้วยนะคะ เด็กๆอ่าเริ่มแรกเลยนะคะ นำหลอด นำหลอดที่สีเขียวนะคะ ร้อยเชือกลงไป นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเอาอีกด้านหนึ่งของเชือกนะคะ นะคะร้อยย้อนลงไปที่หลอดอันเดิมนะคะร้อยไป เพื่อจะยึด นะคะ เพื่อจะยึดให้หลอดเนี่ย ไม่หลุดไม่หลุดนะคะ แล้วเราก็มาสลับสีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สีเหลือง แบบนี้นะคะ สีชมพู สีม่วง สีเขียว สีส้ม สีส้มแล้วนะคะ สีม่วง สีเหลือง สีชมพู และสุดท้ายสีส้มค่ะ เป็นไงคะเด็กๆลองฝึกร้อยดูนะคะ แล้วเรามาเรียนรู้เรื่องสีกันด้วย ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ